ครับ สวัสดีครับมาอยู่กับเซลอูนะครับนะวันนี้เซลจะพามาชมนี่เลยนี่ Hi-Lander 2 ประตูเกรด Z นะครับแต่งนี่ดูล้อ โอ้โหแต่งแนวอเมริกานะครับนะอันนี้มาส่งรถลูกค้าที่แถวสามพรานนะครับนี่อันนี้ก็เป็นร้านเพื่อนผมเองนะครับนี่ นะตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวรีโมทก่อนเลยนะครับรีโมทเป็นติดตัวเป็น Super Confirm Car Lock นะครับ เวลาล็อกสังเกตว่ากระจกนี้จะพับอัตโนมัติเลยกดปลดล็อกครับกางออกนะครับ กดล็อกครับพับเข้านะครับ ตัวนี้ผมก็ติดให้มาพร้อมกับตัวที่เป็นล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพามาชม นะครับ ล็อกฝาท้ายนี่ ครับเกรด Z เกรด Z โอ้โหยังดุเลยคันนี้ดุมาก นะครับปลดล็อกครับนี่ ปึ๊บ กดล็อกครับ นี่ เห็นไหมครับล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับนะพาชมภายในตัวดีบ้างนะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ นี่ นะภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่บุหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยมีพวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมหน้าจอนะครับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับนี่ นะครับดูหน้าจอสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ การแสดงผลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบ6 speed แล้วนะครับนี่ นะครับสวยๆแบบนี้ไปเลย cab เปิดแบบนี้เลย นะครับ นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Z นะครับ2ประตู Hi-Lander ยกสูงนะครับ นะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างดูนะ นี่ดู โอ้โห สวยจริงๆนะครับนี่มาพร้อมล้อแม็กนี้เลยครับ เป็นยาง Lenso Type นะครับนี่แนวอเมริกาต้องมานะครับ ใครชอบสายนี้นะครับ มีโปรโมชั่นจัดให้แน่นอนนะครับ เพียงออกรถเพียง 29,000 บาทนะครับ <laughs> ฟังไม่ผิดนะ 29,000 บาท ได้ตัว Hi-Lander Grade Z ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ พร้อมแต่งล้อแม็กแบบนี้ไปได้เลย เพียง 29,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เพียงโทรมาได้เลยนะครับ 0830817846 นะครับเซลอูดนะครับ หรือเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ